ฟิล์ม หมดเวลาถอยตั้งป้อมสู้ นก พร้อมกางปีกปกป้อง up level ความสนุกขึ้นไม่พักสำหรับละคร เกมรักปาฏิหาริย์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ของผู้จัดมากฝีมือ ปุ้ยพอูลจันทรศิริ กำกับการแสดง โดยเหมี่ยวปวรรณรัตน์นาคสุริหลังจากที่สัปดาห์ก่อนพาดเจดเจดพิพัฒน์ในร่างพระเอกหนุ่ม ฟิล์มธนภัทรกาวิละ ทีทัศน์ลุยสืบหาคลิปลับจนได้เจอกับวรา ตัวแปรสำคัญที่ช่วยรวบรวมหลักฐานเอาผิดพ่อของทีทัศน์ได้แต่ทุกอย่างยังไม่ทันได้กระจ่าง ก็ดันเกิดเรื่องเข้าซะก่อนมาสัปดาห์นี้ฟิล์มยังคงไม่ละทิ้ง ความพยายามตั้งป้อมสู้ขอไม่ถอยให้กับความอยุติธรรมอีกต่อไป เมื่อตนเองและคนรักกำลังจะตกอยู่ในเรื่องอันตรายแรงโกรธครั้งนี้ฟิล์มท้าชน ไม่สนหน้าไหนเรียกว่าขู่มาขู่กลับแรงมาแรงกลับไม่โกงจังหวะที่ทุกอย่างกำลังพีคจนเรื่องราวทุกอย่างกำลังทวีความรุนแรงขึ้นความอดทนที่เก็บมาทั้งหมดในชีวิตของคนเป็นแม่อย่าง นกสินใจเปล่งพานิชรำพา ก็หมดลงขอกางปีกปกป้องคนเป็นลูกแบบไม่กลัวอีกต่อไป เกมรักปาฏิหาริย์เรื่องราวของไมค์มินพีชยา ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของปราโมทต้อมพลวัฒน์และกัญญา พิมพิมพันธ์ ชีวิตรักของไมค์ที่นิวยอร์กกับพาดเจดเจดพิพัฒน์เชฟหนุ่มมากฝีมือกำลังไปได้สวยแต่แล้วกลับเกิดเรื่องไม่คาดฝันเมื่อไมค์ต้องบินกลับไทยเป็นการด่วนการกลับมาครั้งนี้ โชคชะตาได้พัดพาให้ไมค์ต้องมาข้องเกี่ยวกับทีทัศน์ ฟิล์มธนภัทรลูกชายเพียงคนเดียวของธนา แซมยุรนันท์เจ้าของบริษัทยายักษ์ใหญ่ วังวนแห่งโชคชะตาที่นำพาให้ทั้งคู่มาเจอกันครั้งนี้กลับเต็มไปด้วยเรื่องราวแห่งเกมธุรกิจและปริศนาฆาตกรรมการตามหาความจริง จึงเริ่มต้นไมค์มินพีชยาลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของปราโมทต้อมพลวัฒน์และกัญญา พิมพิมพันธ์ ชีวิตรักของไมค์ที่นิวยอร์กกับพาด เจดเจดพิพัฒน์เชฟหนุ่มมากฝีมือกำลังไปได้สวยแต่แล้วกลับเกิดเรื่องไม่คาดฝัน เมื่อไมค์ต้องบินกลับไทยเป็นการด่วนการกลับมาครั้งนี้โชคชะตาได้พัดพาให้ไมค์ต้องมาข้องเกี่ยวกับทีทัศน์ ฟิล์มธนภัทร ลูกชายเพียงคนเดียวของธนา แซมยุรนันท์เจ้าของบริษัทยายักษ์ใหญ่วังวนแห่งโชคชะตาที่นำพาให้ทั้งคู่มาเจอกันครั้งนี้ กลับเต็มไปด้วยเรื่องราวแห่งเกมธุรกิจและปริศนาฆาตกรรมการตามหาความจริง จึงเริ่มต้นขึ้นเมื่อความรักเป็นเกมธุรกิจที่มีครอบครัวเป็นเดิมพันเกมรักที่เธอยอมเสี่ยงด้วยหัวใจทั้งที่ไม่รู้ว่าเล่นอยู่กับใครจะมีบทสรุปอย่างไร กำกับการแสดงโดยเหมี่ยวปวรรณรัตน์นาคสุริยะบทโทรทัศน์โดยพิมมาดาพัฒนลงกรพิมศิรินพงษ์วานิชสุขและนนทพรประภาพรงานนี้จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นหรือดิ่งหนักมาตามลุ้นกัน วันจันทร์ที่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ อี พี เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด